อ่าทีนี้ก็เป็นคลิปรีวิวที่สองของ skill Calamity Hammer ไม่รู้มีใครทำหรือยังนะ อันนี้ตะกี้คลิปแรกเนี่ยลองกับไฮด้าไปแล้ว เจ็บไปแล้วหนึ่งคน
ขนาดเลือด สองพันหนึ่งร้อย นะครับ
<laughs> ทีนี้ก็ลองกับโบดาร์ดู คือเซ็ตผมมันทอไม่เยอะนะ skill มันเลยจะเบาหน่อย
ต้องให้คุณเดวิดไอรินนะครับ แต่ว่าเออคุณเดวิดไอรินลดความครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยตายยังวะ
เออครับ
ไม่ตายมั้งเนาะ
ยังไม่ตายครับโธรอดได้ครับโธพูดเศร้าเลย
<laughs>
ออนยืนอยู่ครับลดความจริงนะ
เออรู้แล้วเห็นแล้ว
เขาเขารอดได้ครับ เขาเป็นเขาเทพมากๆเลยครับ
อ่าใบสันช่วยไว้
ยอด
ไม่เกี่ยวละ
<laughs> นะครับ ผมจะพูดถึงใบกาหน่อย สำหรับ
อ่าเดี๋ยวดูว่าไปกาจะตีโบดาร์เข้าดอกเท่าไหร่นะครับ อัพ stat บวกสิบเนาะ
ก็เป็น skill เดียวที่มีประโยชน์กับใบกาแล้วครับ
เรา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 ใส่อาวุธอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบผิดอันใจเย็น
พี่พี่วอลคายมาด้วย มันจะได้ตีเบาลง
พี่จะวอลคายแล้ว หลักๆราคาของพี่คือพี่จะวิ่งหนี
ตอกมัน
สแลมสแลมอัพ เอ ดี เค กับออลแต่บวกสิบดอกละร้อย อันนี้ดอกละแปดสิบ
เอ้ยพี่พี่พี่ต่อกระทืบเท้าสิกระทืบเท้า
ใคร
กระทืบเท้าหน่อย
เอส พี ไม่มี ขอไปโดนมันตีสักหน่อยแล้วกัน เอื้อ
สำหรับใบกานะครับ ก็ถือยังไงอ่ะ ก็ตีแรงขึ้นมาเลือดเยอะขึ้น วิ่งเร็วขึ้น ทอเยอะขึ้น ชาเยอะขึ้น เยอะขึ้นทุกอย่าง มาสิบนะครับ แต่ไบวอลมี skill ใหม่
สิบวินะครับสิบวิ สิบวิจะได้ Calamity Hammer
ครับ แต่ผมจะจะตายก่อนนะครับ ผมจะตายแล้วครับ <laughs> ว่าไงครับผม เฮ้ย จะตายแล้วนะ
นี่ครับ ดอกละสองร้อยสามสิบ
เอ้ยมันติดตามใช่ไหม
มันติดตามจ้ะ
เอ้ย มัน มันเหมือน มันเหมือน มัน มันเหมือนเป็น เป็นบอทเลยอ่ะ เอ้ย เอ้ย เค เคโอเท่าไหร่เนี่ย
เคโอด้วย เจ็บละซี่ เจ็บละซี่เจ็บ
เอ้ย
เจ็บละซี่
เอื้อ ผมขอปิดนะครับ
อ่า ต่อไปก็เป็นไฮด้า ดูครับ ดูครับ โอเวอร์สวิงจะดอกกันเท่าไหร่ พันสอง
<laughs>
โอ้โห ลงโบดัส หน้าแห้ง
แล้วก็คราวนี้จะเป็นการพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับ skill ใหม่
อ่า ก็ Calamity Hammer เนี่ย เท่าที่รู้มานะ คือว่าสมมุติเรากดใช้ skill ไปเนี่ย แล้วเราลืม Enrage ใช่ไหม
ใช่ครับ
สมมุติพอฮิตที่สามเรานึกขึ้นได้เนี่ย เรากด Enrage อะ ฮิตที่สี่ skill จะแรงขึ้นด้วย เหมือนใช้ใหม่เลย
นะครับ ก็ ผมไม่ได้ลอง skill mass stun ห้านะ เพิ่ม เคโอ
อืม
ทำให้ฟา stun ทำ เค โอ รอบตัวเป้าหมาย ก็ ล้มหมู่ ประมาณนั้นไหม สมมุติว่า
อ่า
ลงเจ็ดต่อเจ็ด มี ยืนอยู่คนหนึ่งอ่ะแล้วรอบๆเขามีอยู่สามสี่คนแล้วถ้าเรากระทืบเท้าไปเขาจะล้มหมู่ ประมาณนั้นหรือเปล่า ก็
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจนะ
ทางที่ดีแนะนำ Calamity Hammer เอาไว้ใช้เจอพวกที่มันหนีมี skill กระโดดหลบ
ครับสำหรับไบวอลนะครับแล้วแมสตันห้าเนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ว่า
คืออย่างสมมติว่าเราไม่คือเราตามมันไม่ทันงี้ใช่ไหมล่ะ ถูกไหมล่ะแล้วมันพวกแมวอะไรเงี้ยเราเอามาตีเรื่อยแล้วเราก็เดินไล่ไประหว่างนั้นมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวมีไตตรงไตตั้นก็ใช้ใช้ไปแล้วกัน
ครับสำหรับข้อ
แต่ปัญหา
ข้อเสียนะครับมัน action การใช้ท่านานมากครับ
ใช่กว่ามันจะควงเสร็จเราอาจตายได้
ครับ มัน <laughs> อาจจะโดนทำ
แล้วก็
เค โอแล้วก็เสียท่าไปฟรีๆ
เน้นเน้นเน้นให้เอาไปใช้ในการลงทีมแบบว่า กด Calamity Hammer เสร็จเนี่ยพอมันเริ่มทุบปุ๊บให้แกะล็อกเนี่ยจะได้หนีไม่ได้หนียาก
แล้วก็ข้อเสียก็มีอีกนะครับเออกิน เอส พี กับ เอ็ม พี เยอะพอควรเลยครับ
อ่ะ กินตั้งห้าสิบ เอ็ม พี เนี่ยจิบิ
ก็ใบไม่ใช่ ตัวที่มีเอ็ม
คงไม่มีใบลงอินแต่อาจจะมีในอนาคตใบสันลงอิน
พีเยอะมาก คุณก็ต้องหาขวาน ดันน้ำดันน้ำแข็งมาใส่
ทีวีไดเรกภูมิใจเสนอค้อนการเวลาไม่ใช่ละ
ผมแนะนำนะเออถ้าใบกลัว เอ็ม พี หมดใช้ ขวานฟลอสดันน้ำแข็งเนี่ย ดูด เอ็ม พี ได้ เข้าท่าไหมครับ นี่ไง ผมมีสามรูอยู่ สำหรับ คุณคุณโอ๊ตคิดว่า skill นี้เนี่ย คุ้มแค่ไหนในการอัพครับ
ทางที่ดี Calamity Hammer ไม่ไม่แนะนำให้ใช้เป็น skill ทำ damage แนะนำให้ใช้เป็น skill ต้อนจะดีกว่า
skill ต้อนไล่หนีอ๋อ
เย่ ก็คือสมมุติเราตีมันไปไม่ใช่ไม่ใช่
ทำให้ล้ม
สมมุติว่าพอเราตีมันไปใช่ไหมระหว่างที่มันกำลังกระแทกกระแทกเนี่ยแล้วก็เดินไล่สแลมไปมั่งไล่ทุบมั่งเพราะมันมันหันมาสวนหรือมันไม่มีเวลาตัดสินใจทำ skill อย่างอื่นอยู่แล้วอะถูกไหมล่ะ
อืม
เพราะไม่งั้นมันตัดสินใจนานมันตาย
แล้ว เค โอ ก็เยอะด้วย
อ่าใช่แล้ว เค โอ เยอะด้วย
ครับ ก็
อาจตายได้ถ้าคุณยืนนิ่งๆแล้วมันจะเป็นการดีมากถ้าเจอพวกปลาวาฬพวกวาฬกุ้งอะไรพวกนี้
แต่ถ้าวานควงโล่นี่
ปลาวาฬโค้งโลก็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 เจ็บไม่มากนะแต่ก็เจ็บอ่ะ
เจ็บไม่มากนะ สมภพ
เพราะมันมี delay ของ skill
ติดตามด้วย
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเวลไม่ถึงว่ามันจะโดนยังไงไม่เคยโดนก็จินตนาการว่าคุณวิ่งอยู่ในเก้าตัดหก มันจะขึ้นมาตามมาประมาณนั้นแหละ
ตับตับหก
อ่ารีวิวก็จบด้วยประการฉะนี้บ้าบูอี
ครับสำหรับพรุ่งนี้ติดตามชมนะครับใบสันออนทัวร์ครับ
พรุ่งนี้ใบตันออนทัวร์
จะ
ติดตามชมได้เลย
จะมีไฮดรา
โฆษณานิดนึงนะ
กับโอตาซ่า สำหรับเดวิดไดลินนะครับ
โอตาซ่าเฟ้ย
<laughs> เดวิดไดลินนะครับพิตะของเราครับลดความ <laughs> แล้วก็ไม่ยังพูดไม่ได้ครับ ก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษครับ
โอ้
ไปละบายแจ้นะครับ
บ๊ายบาย